The Bluetooth device is connected successfully.
Nothing. Nothing. Just every morning, the same sun coming through the same window at the same time to wake you up to the same day of the same pain, the same extreme boredom, of the same frustrations, and you see where this goes. <laughs>
คำว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหน ไม่ต้องพูดว่ารัก ถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ พูดว่ารักคนเดียวเก็บมาช้ำคนเดียวกับเธอไปแล้ว เดินเลยให้เธอนั้นหายไป
ปล่อยให้คำว่ารักมันกลายเป็นวลีฮิต เธอไม่รับรักเธอบอกว่า fuck that shit น้ำตามันเกยอกผมเลยไม่อยากจะ speak สัญญาจากนี้ไปจะไม่ทักเธออีกทั้งชีวิตอ้อมีอาจจะกล่าวตำนานก่อนตำนานรัก เพื่อนก็ดีอยู่แล้วไม่งั้นก็ห่างกันสักพัก เป็นได้แค่ best friend แต่มึงไม่ได้เป็นผัวครับ เรื่องของเป็นแค่เส้นขนานโอโคจรสุริยะจักรเฉกเช่นลำตัดที่มีพระเอกกับตัวร้าย ผมมันแย่เสมอเดี๋ยวมองว่าไม่มีใครคล้าย น้ำตาที่กลั้นเอาไว้ก็ไหลหยดจากเบ้าซ้าย สิ้นสุดในคำสบถพอถึงตอนจบต้องแยกย้าย เก็บทุกเรื่องราวเอาไว้เป็นความทรงจำ ความรักที่ผมให้ไปจะอยู่กับเธอจนชั่วนิรันดร์คำมันอาจไม่แพ้เป็นคำสแลงก็ only one ผมหวังดีเสมอจะอยู่กับเธอในทุกๆจันทร์อ้อ
ขอโทษที่คิดถึงเธอบางครั้ง มันลืมไม่ได้เจ็บใจประมาณนั้นเป็นแค่ขี้แพ้ให้ฉันต้องทนช้ำ แค่เธอไม่แลให้ฉันไม่ตายมั้งกลัวว่าวันหนึ่งเธอจะหายไป กลัวว่าเรื่องของเธอจะหายไป เก็บน้ำตาเธอไม่อยากช้ำใจแค่เธอไม่เอาแค่นี้กูไม่ตาย
ว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหน ไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ พูดว่ารักคนเดียวเก็บมาช้ำคนเดียวกับเธอไปแล้วก็เลยให้เธอนั้นหายไป
มีแต่คำสบถที่ผมจดในน้ำตา ว่าเรื่องราวทั้ง
ฮ่า ฮ่า Hey JSBKK กูไม่สนใคร รถถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง ไม่เคยอวดโอ้คุยโวว่าเหนือใคร เตรียมตัวเสมอสไตล์กู is my life จบการศึกษาแค่ป.6 เก่งมาเรเกเรเซเพลเรียนไม่จบ แม่กูร้องไห้ด่ากูไอ้ลูกบัดซบ ไม่รงไม่เรียนแล้วเดินเส้นทางอาชีพตลกแย่ ได้ตังค์วันแรกค่าแรง100 บาท ผ่านทุกข์ผ่านร้อนท้อแท้กดดันบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตา บางคนเคยมองตัวกูอีกนานกว่ามึงจะมีราคาแล้วไงวะ ตอนนี้เสือกมาเรียกกูซุปตาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาณตอน